เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมลึกๆอยู่ครับบรรยากาศดีร่มรื่น เงียบสงบน่าอยู่ครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยหลังนี้ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านสวยๆครับสภาพดีทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยครับ ไม่เก่าไม่โทรมพื้นที่ สอง งานกับอีก ห้าสิบสี่ ตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่ ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท สวยๆ คุ้มๆ บรรยากาศดีพื้นที่กว้าง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่เป็นอำเภอตำบล บ่อสุพรรณครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เขตติดต่อกับกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ แล้วก็พระแท่นด้วยนะครับ พระแท่นเมืองกาญเป็นเขตติดต่อรอยต่อนะครับ เยื้องๆไปทางนครปฐมครับ แปลงนี้ อยู่ห่างจากอบตบ่อสุพรรณแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางสะดวกสบายน้ำไม่ท่วม บรรยากาศรอบๆก็เป็นสวนครับ สวนผลไม้พุทราไร่อ้อย มีเพื่อนบ้านครับ อยู่ในหมู่บ้านไม่เปี่ยวไม่น่ากลัวครับ อยู่อาศัยได้ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวาย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ